เอ้ยอ้อ ข้อยมีเรื่องสิเว้าสู่เจ้าฟัง อุ้ย ข้อยดีใจคักหวา
เรื่องอิหยัง
กับผู้บ่าวข้อยแหล้ว
เป็นหยัง
ลาวไปซื้อทองให้ข้อย
ฮะ ป๊าด มึงคือไปพ้อผู้ชายดีคักแท้ สปอร์ต ซัพพอร์ตมึงปานนี้เลย
บาทหนึ่งพุ้นเด้
ป๊าดสิโธ่ เป็นตาดีใจนำแท้
ตาที่นี่เพิ่นก็เลยให้ข้อยโอนเงินไปให้ บาทหนึ่งน่ะมัน 51,000 บาทหั้นนะ เขาไปซื้อ ข้อยเป็นคนจ่าย
ฮะ เขาเป็นผู้ไปซื้อ แต่ผู้จ่ายล่ะแม่นมึง มันแม่นบ่อ๋อม
ก็ดีตั๊วเนาะ ให้เขาไปซื้อให้เฮ้ย เขาฮักข้อยจริงบ่เจ้าว่า คร้านเด้ บ่มีงานอีหยัง นั่งอยู่ซื่อๆก็ได้เงินบ่หือ
มีอยู่เด้
งานหยัง
งานศพนั่นเด้ นอนอยู่ซื่อๆก็ได้เงิน
อัน เอ้ยอ้อ ให้ข้อยถามเจ้าเนี่ย ผู้มีประสบการณ์ว่า คันผู้ชายเขามักเฮาน่ะ เขาสิเฮ็ดกับเฮาจั่งใดหือ
เขาก็จะดูแลเทคแคร์ซัพพอร์ตเฮาแหล้ว
แล้วถ้าแม่นเขาอันให้เฮาโอนเงินไปให้พ่อกับแม่เขาเด้
เงินเขาบ่
เงินเฮานี่แหล้ว แปลว่าอิหยัง
เขาหลอกใช้มึงตั๊วน่ะ
หลอกใช้แม่นบ่ บ่แม่นเขาอันมอบความไว้วางใจให้เฮาบ่น้อ
แต่มึงสิหมดโตแหละ